ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาสาธิตนะครับ การปลูกผัก นะครับ ผักที่จะมาปลูกวันนี้ก็คือผักกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งมาดูกันนะครับ เบื้องต้นก็ ทำแปลงนะครับ เตรียมแปลงก็คือ อการ พรวนดินนะครับดินที่แปลงนี้ให้ ให้ ร่วนซุยนะครับ และก็ส่วนหนึ่งก็จะใส่ ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักซึ่งปุ๋ยหมักก็ทำเองนะครับตามด้วย มูลวัวนะครับ แล้วก็ใช้สาร นะครับใช้สาร สารเร่งนะครับ อ่า นี่สารเร่งนะครับที่ใช้ทำปุ๋ยหมัก อันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่หมักแห้งนะครับเรียกว่า ซุปเปอร์ปอดอหนึ่งนะครับ ซองเดียวใช้ทำได้เป็นหนึ่งตันนะครับ ตามไปดูนะครับตามไปดูแปลงที่ทำปุ๋ยหมักกันก่อน นะครับ นี่ครับแปลงปุ๋ยหมัก นี่นะครับ กองไว้แล้วนะ นี่มันมี มีตัวร้ายด้วยเนี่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 ยตัวเนี้ยตัวร้ายนะครับที่กัดกินพืชผักนะครับดูในนี้นะครับ เราก็เอา ใบหญ้านะครับใบหญ้ากับขี้วัว นะครับลองลองดูลองดู นะครับ หญ้าที่อยู่ในแปลงของเราเนี่ยครับที่ตอนนี้ผมก็ หมักไว้สัก ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพร้อมจะใช้งานได้แล้ว นี่ครับ นี่นะนี่ นี่ก็คือเนื้อเนื้อปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้ใช้ดีมากนะครับ นอกจากใบไม้แล้วก็ตรงนี้ซุปเปอร์พอดอหนึ่งนะครับ ซองหนึ่งใช้ได้ถึงหนึ่งตันนะครับ อันนี้ก็เอาไปเป็นส่วนประกอบนะครับ นี่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นพืชผักที่ ใช้เนี่ยใช้แปลงใช้ ปุ๋ยหมักเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่า ผักแมวนะครับนี่ก็เป็นถั่ว นะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ใช้วิธีการ เขาเรียกว่า permaculture นะครับ ก็คือเอากิ่งไม้ที่เรามีอยู่ในสวนนี่แหละ นะครับเวลาเราตัดออกเนี่ยก็มากอง กองไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ตามไปด้วย ใบไม้เศษไม้ นะครับแล้วก็ มีฟางข้าวมีเศษใบหญ้านะครับเป็น ตัวประกอบนะครับไว้ สักประมาณ สามสี่ เดือนนะครับเราก็เริ่มปลูก ปลูกปลูกผักได้ข้างบนนะครับ ครับเตรียมแปลงเสร็จนะครับ ก็ นะครับใช้เนี่ย เมล็ดนะครับเมล็ดผักกาด กวางตุ้ง ฮ่องเต้นะครับดูมันเป็นเม็ด อันนี้วิธีหนึ่งก็เราใช้เพาะในแปลงเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ หว่านลงในแปลงนะครับ อ่าหว่านใน ห่างพอสมควรนะครับ พอเว้นไว้สักประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับเราก็มาแบ่ง นะครับ แบ่งเป็น เนี่ย นี่นี่อันนี้ผักกาดขาวนะครับ เราก็มา นี่เหลือจากหอยทากนะครับ ก็มา เนี่ยแล้วเราก็มาแยกใส่เป็น ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรา เอ่อขยายไว้ขยายนะครับ ขยายแปลง นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการ ปลูกผักกวางตุ้งนะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้ ก็จะเป็น ผักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ในการ บริโภคนะครับ ในครัวเรือน นี่ก็แต่งนิดหน่อยให้ให้ รากพอพอได้ นะครับ ให้ให้ราก เขา ครับ เดี๋ยวก็รดน้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวรดน้ำนิดนึง นะครับอันนี้ก็ เป็นการเพาะนะครับเพาะกล้า ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ เดี๋ยววันหลังถ้า เติบโตได้ที่ก็จะมารีวิวให้อีกครั้งนะครับ สำหรับช็อตนี้ก็ก็คงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ